Welcome. What brought you here?
Gush forth, muse of blessing.
Child of the dead.
May your bravery burn like the sun. May the pain end.
God
Illuminate.
Moonlight,
Vanish.
save us
Illuminate.
you
I will protect you.
protect stars.
Gush forth, muse of blessing. May the pain end.
I will let you taste true pain again.
I will have mercy.
You cannot
I will protect you.
salvation for the lost little lamb.
Mm. Gush forth,
Sink into the darkness.
muse of blessing.
Welcome to the depths of despair.
May the pain end.
Got it.
Hear my prayer.
Madness.
Illuminate. I will protect you.
I will have mercy.
Gush forth, muse of blessing.
Child of the dead. Salvation for the lost little lamb.
Sink into the darkness. Ah, Mother, I'm coming to you.
Trial begins.
Your soul.
You can't stop me.
Deflect this if you can. Witness death.
I shall cut through the darkness.
Worship my power with your last breath.
Stop me. Awaken! Nullible Varia!
Deflect this if you can. Your soul.
You can't stop me.
Witness death.
I shall cut through the darkness. You can't stop me. What does your
<laughs> อ้าวยังไม่นอนเหรอ <laughs> ไม่ดียังเที่ยงคืนอยู่เออใช่ไม่ข้ามวันใหม่แล้วไม่จริงๆพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีงานต้องทำแหละก็เลยแบบเออขอไปก่อนแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวล้างทำไมล้างมันก็เจอคอสโอ้ เออ พรุ่งนี้มีแบบ พรุ่งนี้มีงานต้องไปทำมันไม่เชิงงานหรอกพรุ่งนี้มันต้องออกไปข้างนอกแล้วก็ แล้วก็มันต้องกลับมาเย็นไงแล้วกลัวว่าถ้าสมมุติกลับมาเย็นเงี้ยมันจะลืมก็เลยแบบ เออไลฟ์ไปก่อนแล้วกัน อืมประมาณนั้นเขาน่าจะนับไหมถ้าสมมติเลยเที่ยงคืนมาเขานับไหมถ้าเขาไม่นับนี่ผมเสียวันนี้ไปฟรีๆเลยนะแต่เขาน่าจะนับแหละ ถ้าเขาไม่นับนี่แบบผมจะเขียนเมลไปบอกเวสป้านะแบบทำไมเป็นคนอย่างนี้วะจบละ
Just as planned.
I will let you taste true pain. Sink into the darkness. Anger. Darkness. I will let you taste true pain.
I will
You cannot withstand this. Let's all sink into the darkness. Welcome to the depths of despair. Anger, darkness, anguish.
Power of the goddess! In the end, I couldn't learn anything.
เฮ้ยรอบนี้เจอตัวโก้เลยวะเฮ้ยมีเมย์ด้วยเมย์พีพีวะไม่เคยเห็นเหมือนกันโคตรเท่อยากลองดูสเต็ปบ้างว่าเมย์พีพีแบบโหดแค่ไหนวะเฮ้ยอาจจะเจ๋งมากเลยก็ได้นะผมไม่เคยเห็นวะเมย์พีพีอาจจะเป็น meta ใหม่ก็ได้เป็น new meta เดี๋ยวผมขอจอโดเซไว้เลยนะแล้วก็ดูยูเรียดีๆนะไม่งั้นไม่ไหววะ
May your bravery
ร้อยโอ้โหตัดเป็นหนึ่งตัววะโคตรแย่
Into the darkness. I will let you taste true pain.
โอเคดีนะเฟมันดิสเอ่อดิสโลเรื่อยๆอะโลมันโลเฟมันไม่ขึ้นไม่ใช่เฟมันดิสโลเรื่อยๆคาเซลไม่ดิสโลเรื่อยๆแม่งก็เลยแบบดิสโลเฟไปเลยโหผมว่าผมล้างไวแล้วนะแต่ว่าแบบยังกดมือไม่ดีพอว่ะตายไปตัวนึงไม่แน่ใจว่าแรงเกินหรือเปล่าตอนนี้ แอล วี เจอพวก Challenger Farm กันทุกวันเลยเหรอโอ้ยช่วงนี้เขาอันนี้เปล่า ช่วงนี้เขาเล่น สิบห้า นาทีเปล่า ก็เลยแบบหาอะไรฆ่าเวลาเอา เป็น แอล โอ วี แต่แต่ผมก็แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยซีเรียส แอล โอ วี นะ เจอแต่แบบเจอซีเรียเงี้ยไม่รู้จะแก้ยังไงวะ ตัวแม่งแบบ confirm คีเงี้ยแบบไม่รู้จะแก้ไงดี เออ อาจจะกระจอกก็ได้เนาะ <laughs> อาจจะกระจอกเองก็ได้เนาะ เนี่ย ไม่รู้ทีมผมทีมผม line up มันเป็นแบบทีมแบบทีมชนอะแล้วก็มีรอเลนวะเป็นตัวแก้ทีม <laughs> เป็นตัวแก้ทีมชนอีกที เออ แต่ถ้าเจอทีม burst นี่แหลกแน่นอน รับประกัน รับประกันว่าแบบตัวนี่แหลกสลายเลยอะสู้ไม่ได้ ยับ
Let me show you greater darkness.
อือหืออีวานลด mana ว่ะ โหดใช้ได้
That
Let's all sink into the darkness.
โอ้โห mana ไม่เด้งเลยเหรอ
You taste true pain.
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอีวานลด mana โหดนะ แต่ผมแปลกใจมากทำไมโดเซกูหายเร็วมาก <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะว่าเป็นตัวแทงที่โหดเกินไปหรือเปล่า เนี่ย อันเนี้ย line up แม่งแบบสุดๆแล้ว ผมชอบมากเลย line up แม่งเท่ เท่เกิน ผมเคยแพ้ด้วยนะ แพ้ทีมนี้ เขาเล่นโหดเกิน แต่ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ะ ว่า <laughs> อิสยะมันอมตะสามวิใช่ไหม เท่าที่อ่าน skill มา หรือว่าต้าน damage เฉยๆไม่รู้ แต่เนี้ยแม่ง skill แบบรัวมาก ผมไม่แน่ใจว่ายูเรียมันจะได้ตอนไหนวะ
I will protect you.
โซ สวย แล้วก็ดิดบัฟรัวๆ
I will protect you.
โอ้มีอิสยะเนี่ยโคตรโหดเลย แต่ตอนนี้อยากหาแบบอยากหาตัวแก้ซีเรียสักตัววะน่าจะโหดมากกว่านี้
Everyone all sink into the darkness.
เจอทีมเชสเมื่อกี้เหรอ โอ้โหโก้นะ โก้นะ ไม่รู้โดเซมผมหายเร็วเกิน
I will let you taste true pain.
option เสริมตัวใหม่เป็น เป็นอะไรดีครับ อืม พูดยากนะ เพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นเลยขอโทษด้วยนะ ผมยังไม่เคยเล่นตัวอิสยาเลย อืม แต่ส่วนใหญ่เห็นเขาเล่น Max เอช พี กันนะ เล่นแบบใส่ Max เอช พี กัน แต่ไม่ชัวร์นะ ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน อันนี้ดูเขาเล่นมาอีกที อืม เห็นเขาเล่นมาอีกที แต่ยังไม่เคยไปเล่นเองหรอก ลองไปดูคนอื่นก็ได้ ลองไปดูแบบตาม YouTube ก็ได้ เขาก็เปิดเกียร์ ส่วนใหญ่เขาเปิดเกียร์กันนะ แบบสมมุติแบบอ่าเราไปดูเขาไปดูลงดันเงี้ยเขาก็เปิดเกียร์นะแบบท้ายคลิปเขาก็เปิดเกียร์กันเงี้ยประมาณนั้นนะลองไปดูใน YouTube ก็ได้ลีลาแลนด์เขา test หรือยัง น่าจะ test แล้วนี่ใช่ไหมลองไปดูลีลาแลนด์ก็ได้นะ เหมือนเขาจะ test อ่าอิสยาแล้วลองไปดูได้
I will protect you. May the pain end.
อืมละลาย
I will protect you.
โอ้แต่เพนยังอยู่วะเพนยังยืนนิ่งไม่ไหวไม่ไหวติงเลยเพนเพนยังนิ่งอยู่ยังใจยังได้ โอ้โหเดี๋ยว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 เอาหมดเลยเหรอ
I will protect you.
โอ้แต่ยากว่ะฝั่งนู้นมีเชียร์รับ damage แบบรับ damage ได้เต็มที่อ่ะกี่นาทีละโอ้ยสิบสามนาทีแล้วเหรอโอ้ไวมากเฮ้ยวันหลังมาลงแบบวันหลังมาลง แอล โอ วี ดีกว่าวะถ้าสมมติไม่มีอะไรเล่นแบบนั่งลง แอล โอ วี เล่นดีกว่าแป๊บๆก็สิบห้านาทีแล้วโอ้สุดยอด แป๊บๆจะสิบห้านาทีแล้วลง แอล โอ วี แป๊บเดียวเออน่าจะเพลินๆหน่อยแต่ถ้าใครอยากจะสนุกกว่านี้ผมแนะนำเล่น แอล เอส นะเพราะว่า แอล เอส มันโหดอ่ามันไม่เชิงโหดหรอกมันสนุกกว่านี้เว้ยมันแบบมันดูแบบดูสนุกอ่ะมันมีค่ามันมี free stat ให้เว้ยมันมี free stat ให้แล้วก็มันได้แบบมันได้เห็นตัวละครอ่ะแบบสมมุติเราแบบจริงอ่าสมมุติบางตาเงี้ยแบบผมเจอเซเลียเงี้ยแบบบางครั้งอ่ะผมคิดว่าแบบเอ้ยผมแก้ทีมนี้ได้นะแต่ว่า line up เนี่ยมันแก้ยากเฉยๆอืมแต่ว่าแบบถ้าสมมุติเราไปพลิกจริงๆก็พลิกได้นะอย่างนั้นแหละมันเลยสนุกกว่า แต่ แอล โอ วี ก็ก็สนุกนะไม่ใช่ว่าไม่สนุกนะไม่ใช่ว่ามันแบบเอ้ยไม่สนุกเลยว่ะอย่างเงี้ย แอล โอ วี ไม่ใช่นะมันมันสนุกแต่ว่ามันแบบมันแค่สนุกน้อยกว่าเฉยแบบบางครั้งบางครั้งเรายังไม่ทันทำอะไรเลยเราก็แพ้แล้วบางครั้งแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลย damage สูงเกินเชสแต่ line up นี้แม่งเอาแบบถ้าโลอีวานหนาๆนะผมบอกเลยแบบคอมเนี่ยโลอีวานหนาๆนี่แบบอือหือยากอะเพราะว่ามันเพราะว่ามันเจาะยากทีมผมนี่ทีมผมนี่เน้นแบบเน้นจังหวะนิดนึงเน้นแบบคือเปิดเกมไวไม่ได้อะเพราะว่ามันแบบตัวมันต้องเซตที่อะมันมันต้องรอแบบมันต้องรอตัวให้เซตเสร็จอะแบบสมมุติอ่าคือเงื่อนไขการเล่นของผมนะก็เป็นแบบพุ่งเสร็จพุ่งแล้วก็อ่ะกดให้คาเซลอะกด skill นี้แล้วก็แล้วก็รอเลนก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเหมือนเอาคาเซลไปล่อเป้าอ่ะแล้วก็แล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆแล้วก็ให้รอเลนเล่นไปเรื่อยๆอะแล้วแบบ เออประมาณเนี้ยคือมันจะมีจังหวะเวลาประมาณแบบสักสิบวิเนี่ยแบบคือถ้าเกินสิบวิไปปุ๊บอะทีมผมจะเซตทีมเสร็จละประมาณนั้นนะแบบมันต้องมีจังหวะเซตทีมอะทีมผมมันก็เลยแบบ ไม่รู้แต่ก็เล่นได้นะไม่เชิงเล่นไม่ได้แต่ผมชอบเล่นเฉยๆอยากเล่นคาเซล ใจรัก <laughs> ต้องรอแบบต้องรอเซตทีมนิดนึงเพราะว่าคาเซลนี่จะเก่งได้เพราะเปิดโซเลยแหละถ้าไม่เปิดโซก็ถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะแต่ว่าแบบแต่ว่าเปิดโซจะเก่งแบบเก่งมากๆเลยแหละเอาจริงๆคือตัวมันโหดเพราะโซแหละว่าว่ากันเถอะอืมถ้าเปิดโซนี่แบบเป็นพระเจ้าแหละเป็นแบบ god คาเซลเลยสุดยอด อืมเดี๋ยวส่งแกวกอเรียต่อละ ก็เท่าไหร่สิบห้านาทีนิดหน่อยแล้วโอ้เรา ครบเวลาแล้วเนี่ยอืมเดี๋ยวก็เดี๋ยวสักพักผมก็น่าจะไปนอนละเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ไลฟ์ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ไป ธุระข้างนอกนิดหน่อยนะก็เลยไลฟ์ไปก่อนเนาะอืม <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะหาวันว่างๆสักวันมานั่งโม special สักทีนึงแต่ว่าน่าจะดึกๆอย่างนี้แหละโม special ก็สนุกดีดึกๆมีแบบแต่คนแบบง่วงนอนคุยกันเงี้ยเออสนุกจะตาย เนาะ แต่รอบนี้ก็ถ้าเห็นไลฟ์หนักๆก็ไม่เป็นไรนะ ช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างเหรอ ถ้ากิจกรรมของเพจเขาก็ กิจกรรมของเพจเขาจะเป็นกิจกรรม live stream นะ live stream แล้วก็ติดแฮชแท็ก KingRaid เนี่ยที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยขั้นต่ำก็สิบห้านาที อ่าจริงๆตอนนี้ถามว่าเริ่มตอนนี้ทันไหมก็ทันนะแต่ว่ามันจะไม่ได้ของแบบเราจะไม่แค่ได้ตั๋วเลือกโซเฉยแต่ว่าถามว่าของอย่างอื่นก็ดีไหมก็ไม่เชิงดีมากแต่ว่าพอพอแบบใช้ได้อยู่ถ้าสมมุติเริ่มตอนนี้ผมว่าก็ยังทันอยู่นะก็ได้เพชรได้อะไรไปก็ก็โอเคอยู่นะ อืมกิจกรรม live stream อ่าอันนี้แบบอย่างแรกแล้วที่แม่งผมปวดหัวมาก สวัสดีครับที่ผมแม่งปวดหัวมากแล้วก็กิจกรรมก็เนี่ยอ่ะกลางเมืองแจกตัวฟรี <laughs> เพิ่งออฟไปตะกี้นี้เองโอ้ไม่เป็นไรนอนเถอะ <laughs> เลยเถอะ อืม ก็มีกลางเมืองแล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆประมาณนั้นกิจกรรมอืมอันไหนนะโอ้ ถ้าพูดหลักๆก็ประมาณว่าแจกของประมาณนั้นแบบเล่น อ่าเคลียร์ chapter เนี่ยประมาณนี้เคลียร์ chapter หนึ่ง เอ่อเคลียร์ chapter แล้วก็มีใช้ ruby มี อะไรนะอะไรนะ มีอะไรอีกฟะ <laughs> เอ่อไม่ใช่ ruby อ่ามีเคลียร์กิจกรรมประจำวันมี ประมาณเนี้ยเออกิจกรรมมันก็จะวนๆอยู่ประมาณเนี้ยมันก็ไม่ไปไหนหรอกมันก็วนๆอยู่แค่นี้ King Raid มัน <laughs> มันก็คงจะไม่มีกิจกรรมมากไปกว่านี้หรอกเกมก็วนๆอยู่แค่เนี้ยส่วนใหญ่ก็ กิจกรรมแต่ก็แจกหนักอยู่นะช่วงนี้ก็แจกหนักอยู่เพราะว่าแจกใบเลือกของตัวอ่าคาเซลมา คาเซลคอร์สแล้วก็เฟเนี่ยคาเซลคอร์สธรรมดาก็ก็แจกหนักอยู่ถือว่าแจกหนักใช้ได้อืมแจกตั้งห้าดาวนู่น เคลียร์ chapter ทำยังไงอ่ะก็เคลียร์ chapter ก็ไปนั่งเคลียร์ chapter ตามที่เกมเขากำหนดไว้ไหนนะไหนนะไหนนะอ่ะ chapter เคลียร์อีเวนต์เนี่ยเขาก็จะมี point บอกอยู่ก็เคลียร์ chapter ก็ดูอย่างนี้ หนึ่งถึงสาม สี่ถึงหกเนี่ยประมาณเนี้ยดูดูดูไว้ปุ๊บถ้าสมมุติเราเคลียร์ chapter แบบด่านที่เขากำหนดไว้แบบ chapter เนี่ยตามที่เขากำหนดไว้เราจะได้ point มาตามนี้ถ้าสมมุติ point ครบหนึ่งร้อยเราจะได้รับ reward นะตามนี้ ได้รับรางวัลตามที่เขากำหนดไว้ทำได้วันละครั้งนะอืมแล้วก็ทำไปเรื่อยนะเห็นไหมแบบครบหนึ่งร้อยปุ๊บกดปุ๊บมันจะได้อันนี้ แล้วก็มันจะไม่สามารถแบบเราเราจะไม่สามารถวนกลับไปครบหนึ่งร้อยได้อีกรอบนะต้องรอวันใหม่แล้วก็หลอดนี้มันก็จะ reset เนี่ยแล้วก็ทำวันละร้อยวันละร้อยลงสักสามรอบก็ได้ลง chapter สิบสักสามรอบเนี่ยประมาณนี้ก็ได้ ก็โอเคอยู่ อืม แต่ช่วงนี้ผมจะฟาร์มเกียวโกเรียหนักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้จะเอา ที เอ็ม ไปเล่น แอล เอช นะจะได้แบบมี ที เอ็ม โกโก้แล้วก็รอแบบ มี ที เอ็ม โกโก้ จะได้แบบไปเล่นกับเขาได้ง่ายหน่อย <laughs> เคลียร์ด่านสุดท้ายของ chapter เหรอไม่ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ด่านสุดท้ายของ chapter เคลียร์ด่านไหนก็ได้ <laughs> เคลียร์ด่านไหนก็ได้ขอแค่มันอยู่ใน chapter นั้นนะจะเคลียร์ด่านหนึ่งด่านสองก็ได้อ่ะ อ่าอันนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูนิดนึง แบบเนี่ยอันนี้ผมเคลียร์ด่านหนึ่งเลยนะจริงๆไม่ต้องจริงๆเคลียร์ด่านไหนก็ได้อ่ะอันนี้ผมเคลียร์ด่านหนึ่งเลยก็ เดี๋ยวขอดึงของมานิดนึง อันนี้ก็เคลียร์ด่านหนึ่งอ่ะอันนี้ผมกดเล่นตาเดียวนะ เดี๋ยวตอนแรกคิดว่าจะไปแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรอยู่ต่ออีกนิดนึงน่าจะได้ เนี่ยแล้วก็เคลียร์ chapter ไปเคลียร์ไหนก็ได้ บางวันผมก็ลืมด้วยบางทีบางทีก็ลืมด้วยมัวแต่ฟาร์มเกียวโกเลียปล่อยฟาร์มไงช่วงนี้ปล่อยฟาร์มแล้วก็ไปนั่งเล่นเกมอื่นแล้วก็ปล่อยฟาร์มแล้วก็นั่งเล่นเกมอื่นวนๆอย่างเงี้ย รอของ แอล เอช ให้มันฟูๆหน่อยนึงแล้วก็จะไปลง แอล เอช ได้แบบ เออจะได้ไปสู้เขาได้หน่อยเพราะว่าถ้าหลังๆนี่ผมผมดูละแบบจากการสังเกตการมาละแบบเออถ้าไม่มีถ้าเราไม่มี ที เอ็ม นี่เล่นยากแน่นอนรับประกันถ้าสมมุติอยากจะไปขึ้นแบบขึ้นแถว master อะไรอย่างงี้นะแบบถ้าไม่มี ที เอ็ม อ่ะถามว่าได้ไหมได้แต่ต้องพลิกฉลาดมากๆแล้วต้องพลิกฉลาดต้องกด skill ฉลาดมากๆอ่ะคือต่อต่อให้ของเขาอะ เออเยอะอยู่อะคือถามว่าเซต ที เอ็ม กับฮีโร่มันต่างกันเยอะขนาดนั้นไหมผมว่ามันต่างกันเยอะมากๆเลยนะเพราะว่า stat ที เอ็ม กับ stat ฮีโร่นี่แบบห่างกันแบบ ประมาณแบบเกือบสองเท่าอ่ะประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าได้ stat ที เอ็ม กับฮีโร่นะความต่างของมันอะประมาณนั้นแค่ stat ก็กินไปแบบครึ่งนึงแล้วอะประมาณนั้นอะเหมือนเราต่อให้เขาอะ เออ ประมาณนั้น แล้วก็จะเออนี่มีกิจกรรม Lucky Box ก็ ถ้าสมมุติเริ่มมามันก็จะแจกของรางวัลแจก key ฟรีประมาณนี้เอ้าเราช่องนี้กลายเป็นช่องรีวิวกิจกรรมแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้จบละ <laughs> ปกติไม่เคยรีวิวกิจกรรมมาก่อนนะอ่าก็มาเปิด Lucky Box ตามที่มันแจก key แหละอันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสมันหรอกก็ ถ้าอยากอ่านเพิ่มเติมก็มาอ่านได้ที่กิจกรรมนะเนี่ย ก็ Chapter Clear Event ใช่ไหมเนี่ย Chapter Clear แล้วก็เนี่ยเราก็จะได้สี่สิบ point มาละโอเคก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมไปขอ ส่งประลองของ เกลโกเลียก่อนนะ ที เอ็ม คาเซลเหรอ ถ้า พี วี อี นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้า พี วี อี นี่ผมว่าเขาน่าจะใช้ เก้าห้า ยี่สิบห้า แต่บางคนไม่ใช้ เก้าห้า ยี่สิบห้า นะเพราะว่าเลือดคาเซลมันอาจจะไม่เสถียรขนาดนั้นแต่ว่าบางคนก็ใช้เพราะว่ามีโล่เฟอะไรช่วยเงี้ยมันจะเสถียรขึ้น เก้าห้า ยี่สิบห้า ก็ได้หรือว่าจะใส่เป็น ลบ diff ก็ได้นะแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ว่าคาเซลน่าจะยืนหน้าได้อะแล้วแต่ลบ diff เพิ่ม act ก็ได้ เพราะว่าตัวมันไม่ค่อยมี damage อะไรเราจะใส่ไม่สนเกาะมันก็ไม่ใช่มันมันก็ไม่ได้มีไม่สนเกาะขนาดนั้นนะ เออ แล้วแต่บิวคนอ่ะจะเล่น เก้าห้า ยี่สิบห้า หรือว่าจะเล่นเอ่อลบ diff เพิ่ม act เล่น สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วแต่ อืมอันนี้ถามว่า พี วี พี นะเอ้ย พี วี อี นะ <laughs> ผมหาเทพเลฟี่แบกแล้วตัวอ่าถ้า พี วี พี ก็ ก็ก็ก็ประมาณนี้ก็ได้อันนี้ แอล โอ วี นะผมจัดไว้เป็น แอล โอ วี ก็คือเป็นอันนี้ผมอันนี้ผมใส่แบบตามมีตามเกิดไปก่อน <laughs> ไม่เคยยืนยันห้าสิบวินะอืมอันนี้ผมใส่แบบตามมีตามเกิดไปก่อนเป็นอ่ะ บวก แอค ยี่สิบห้า แล้วก็ดอทจริงๆดอทคาเซลไม่จำเป็นต้องมีนะจำแต่ว่าอันนี้ผมหาไม่ได้เออจริงๆไม่ต้องมีหรอกควรเปลี่ยนได้แล้ว อืมแต่ว่าอันนี้ผมหาไม่ได้ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อน หาใหม่ยังไม่ได้แล้วก็เพิ่ม max เอช พี เพิ่มคี ประมาณนี้จริงๆมี op อื่นที่ดีกว่านี้ก็ได้นะแบบลบ diff เพิ่ม แอค ประมาณนี้ก็ได้แต่ว่าผมยังหาไม่ได้ก็จะดีกว่านี้ แอล เอช ผมเล่นเป็นอย่างนี้อ่า อ่าจริงๆ all diff อะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าใส่จริงๆอะ ถ้าใส่จริงๆใส่เป็นลบ diff เพิ่ม แอค จะโหดกว่านี้มากๆเพราะว่าคาเซลมันจะได้ damage เพิ่มขึ้นเยอะเพราะว่าตัวมันไม่ค่อยมี boost damage นั่นเองประมาณนี้อ่ะใส่อัสคารอนแล้วก็ลบ diff เพิ่ม แอค ก็ได้แล้วก็บวกคิบวกเจาะก็ได้ก็โหดอยู่บวกคิบวกเจาะลบ diff เพิ่ม แอค ประมาณนี้เออ แล้วแต่บิวนะครับที่คนเล่นแต่ไปเอ่อถ้าจะโหดจริงๆต้องใช้บิว คาเซลใช้แหวนหรือต่างหูครับถ้า พี วี อี ใช้ต่างหูเลยแต่ว่าถ้า พี วี พี ใช้ ถ้าอ่ะเราพูดงี้ดีกว่า ถ้า พี วี พี มันจะแบ่งสเกลเป็น แอล เอช กับ แอล โอ วี นะซึ่ง แอล โอ เอช ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนไปใส่กำไลหรือยังแต่ว่า L เอ่อ แอล โอ วี ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนไปใส่กำไลหรือยังแต่ว่า แอล เอช แบบที่เฮียนัทแกบอกในกลุ่ม King Raid ว่า แอล เอช ช่วงนี้นี่สายวอลเขาย้ายไปใส่กำไลกันหมดแล้วครับเพราะว่า stat มันจะโหดกว่าใส่แหวนประมาณนั้น อืมผมก็เลยใส่กำไลได้กำไลมาอันนึงก็เลยใส่กำไลไปเลยอืมประมาณนั้นมันจะได้ stat โหดกว่าอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดนะขอบอกไว้ก่อนเพราะว่าเฮียนัทที่อยู่ในกลุ่ม King Raid เขาเป็นคนคิดนะครับเขาไม่เชิงเป็นคนคิดก็ได้เออแล้วแต่แต่เขาเป็นคนบอกแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนคิดอืมผมให้เครดิตเขาไว้แล้วกันประมาณนี้ เนาะอันนี้สำหรับเซตของผมนะอย่าลืมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะ เล่นให้เก่งแล้วก็เล่นให้ชำนาญกว่านี้ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ แบบไปดูบิวคนอื่นก็ได้ไปดูบินเอ่อไปดูบิวเฮียฟินไปดูบิวแคมฟ่าไปดูบิวคนอื่นๆ เพิ่มเติมอีกนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการสร้างตัวละครหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ จะได้มีอ่ามีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะได้บิวไปในไปตามแนวทางของเราได้มากขึ้นประมาณนั้นเนาะ บอกไว้อย่างนี้แหละ อืมเพราะว่าผมก็ไม่ได้บอกนะว่าผมเก่งอะไรขนาดนั้น ผมก็ไม่ได้บอกหรอกว่าแบบเออผมก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรขนาดนั้น ผมก็ไม่ได้แบบเอ้ยขึ้นแบบ Challenger ขึ้นแบบแถว Master ได้ก็ไม่ได้ขึ้นได้ก็อยู่แถวแบบปลาย Diamond ต้นต้น Master ประมาณนี้ขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้แค่นั้นแหละอืมเป็นคนที่แบบคนคนนึงที่ชอบเล่น แอล เอช แล้วก็ติด แอล เอช เฉยๆช่วงนี้ประมาณนั้น ช่วงนี้ก็กำลังทำทีมอยู่ว่าแบบเอ้ยทีมเราแบบมันทำไมดูแบบกระจอกกว่าทีมคนอื่นจังวะอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นก็สงสัยอยู่เหมือนกันช่วงนี้ก็พยายามดู replay ย้อนหลังอยู่นะผมอะแบบไปดู replay ว่าแบบเอ้ยทำไมช็อตนี้เราแพ้ทำไมช็อตนู้นเราแพ้นะแล้วก็แบบลองหาทีมอ่า ลองพลิกตัวแบบถ้าสมมุติผมเจอทีมเดิมแสดงว่าผมจะแสดงว่าผมโชคดีมากนะอันนี้มันจะสอนได้ก็คือแบบสมมุติเราเจอทีมเดิมเนี้ยเราลองพลิกแล้วเราแพ้นะสมมุติเราแพ้ปุ๊บเราลองพลิกตัวใหม่ๆไปสู้ไม่ก็เราก็ลองคิดดูว่าแบบเราแพ้ตรงไหนเราแพ้จุดไหนเอออันนี้มันจะช่วยได้มากถ้าสมมุติแบบ คุณแบบยังแพ้อยู่ปุ๊บพลิกตัวใหม่ไปสู้คุณยังแพ้คุณพลิกตัวใหม่ไปสู้เรื่อยๆเลยคิดว่าแม่งแบบคุณลองคิด line up ขึ้นมาเว้ยเพื่อที่จะชนะเขาได้อะแล้วก็คุณพลิกสู้เขาไปเรื่อยมันจะมีสักครั้งนึงเว้ยอ่ะถ้าคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยมันจะมีสักครั้งนึงที่คุณแบบเอ้ย line up เนี่ยโอเคละแบบรู้สึกว่าเออ line up เนี่ยเราแบบโอเคละเราพลิกตัวนี้เราโอเคละเราพลิกตัวนี้สู้ทีมนี้เราพลิกตัวนี้สู้ทีมนี้เริ่มโอเคขึ้นเรื่อยๆละเสร็จปุ๊บอ่ะพอพอเราแบบเริ่มจับจุดได้ปุ๊บว่าแบบเอ้ยตัวเนี้ยแม่งแบบโคตรแบบโคตรดีเลยว่ะแบบเจอทีมนี้ปุ๊บใส่ตัวนี้โคตรดีเลยว่ะเราจะเริ่มเล่นเราจะเริ่มเล่นได้เรื่อยแรกๆมันอาจจะแพ้เยอะหน่อยไม่เป็นไรเมื่อก่อนผมก็แพ้เยอะมากเลยแบบแพ้มากกว่าชนะอีกอะแบบแพ้แบบชนะร้อยแบบร้อยห้าสิบเงี้ยแพ้แม่งสองร้อยกว่าเงี้ยเออก็แบบเล่นมาเรื่อยๆก็แบบดูเรื่อยๆแบบเราแพ้ตรงไหนเราแพ้แบบจุดอะไรบ้างประมาณนั้นอืมมันก็จะทำให้เราเก่งขึ้นได้นิดนึงอืม แล้วก็ไปดูพวกแบบไปดูคนอื่นเล่นก็ช่วยนะถามว่าช่วยไหมก็ ช่วยนะผมผมมองว่ามันช่วยนะไปแบบไปดูคนอื่นเล่นเงี้ยแบบเอ้ยไปดูแบบ เอ่อไปดู live stream คนอื่นเล่นเงี้ยประมาณนั้นไม่ต้องดูไลฟ์ผมก็ได้ไปดูไลฟ์คนอื่นเถอะอืมไลฟ์ผมแม่งไร้สาระอืม ประมาณนั้นก็จะช่วยได้แบบเอ้ย จริงๆ line up คนเรามันไม่เหมือนกันหรอกเราก็เราก็ไปดูแค่แบบเอ้ย step เขาอะกดอย่างนี้นะเว้ยแบบเอ้ยเขาเจอตัวนี้ป่ะปุ๊บเอ้ยเราก็เคยเจอทีมอย่างนี้นี่หว่าเนี่ยเราก็ลองไปดูก็ได้แบบเอ้ยเขากดตัวนี้มาปุ๊บทำไมกดตัวนี้ทำไมกดตัวนั้นอืมประมาณนั้นเราไปดูก็ได้แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยดูแล้วแหละติดเกมอื่นนะว่างั้น แต่ก็อยากจะพัฒนาฝีมือให้มากกว่านี้นะจะอยากจะสนุกกับมันมากกว่านี้แต่ช่วงนี้ก็สนุกแล้วล่ะเอาจริงๆก็เล่นแบบเล่นเอาสนุกไปเรื่อยอะ เล่นเอาสนุกสนุกแบบแพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างก็เป็นสีสัน <laughs> คนเรามันจะชนะตลอดก็ไม่ได้หรอก ไม่ได้เก่งอะไรโหไม่ได้เกิดมาเก่งด้วยโทษที ไม่ได้เกิดมาพร้อมแบบ พรสวรรค์อะไรขนาดนั้นก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ติด แอล เอช แล้วก็ชอบเล่น แอล เอช เฉยๆ อืมก็ ไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
Mission accomplished. I advise we return to the base.
ผม ก็ไปละเจอกันครั้งหน้าแล้วกันนะ วันนี้เป็นไลฟ์แบบค้างไว้เฉยเจอกันโชคดี